นะมัตถุรัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ถามคำว่าเหตุหมายความว่าอย่างไร ผลที่เกิดจากเหตุนั้นได้แก่อะไร ตอบคำว่าเหตุหมายความว่าเป็นธรรมที่ให้ผลเกิดขึ้นและให้ผลธรรมนั้นตั้งมั่นในอารมณ์ และให้เจริญขึ้นได้ ผลที่เกิดจากเหตุนั้นได้แก่กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่เป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง อัพยากตะบ้าง ถามให้แสดงถึงผลธรรมที่ตั้งมั่นได้ในอารมณ์และเจริญขึ้นได้ในอารมณ์โดยอาศัยเหตุ ตอบเหตุที่ทำให้ผลธรรมตั้งมั่นในอารมณ์นั้นคือ เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเป็นต้น ตลอดจนนึกคิดเรื่องราวต่างๆแล้ว อกุศลจิตหรือกุศลจิตย่อมเกิดขึ้น และยึดอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นไว้อย่างมั่นคง นี่แหละคือเป็นผลที่ตั้งมั่นในอารมณ์อันเกิดจากเหตุเหล่านั้น เหตุที่ทำให้ผลธรรมเจริญขึ้นได้นั้นคือ เมื่อจิตที่ยึดอารมณ์ต่างๆนั้นค่อยๆมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น หมายความว่าโลภะก็ดีโทสะก็ดีหรือศรัทธาเป็นต้นก็ดี เหล่านี้เหล่านั้นก็ดี เมื่อขณะที่แรกเกิดขึ้น นั้นยังมีกำลังอ่อนอยู่ ยังไม่ทำให้ลุล่วงไปถึงทุจริตหรือสุจริตได้ แต่เมื่อกำลังมากขึ้นแล้ว ย่อมสามารถทำให้ผู้นั้น กระทำทุจริตหรือสุจริตในบรรดาทุจริตสิบหรือสุจริตสิบนั้นลงไปได้ นี่แหละเป็นผลที่เจริญขึ้นด้วยอาศัยเหตุเหล่านั้น ถามที่ชื่อว่าเหตุสังคหานั้นหมายความว่าอย่างไร และในการที่เจตสิกหกดวงมีโลภะเป็นต้น ชื่อว่าเหตุนั้นมีความหมายอย่างไร ปะ ปรมัตถธรรมอื่นๆที่นอกจากเจตสิกหกดวงเหล่านั้น เป็นเหตุไม่ได้เพราะเหตุใดให้อธิบาย ตอบที่ว่าที่ชื่อว่าเป็นเหตุสังคหานั้น หมายความว่าการสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งเหตุชื่อว่าเหตุสังคหะ และในการที่เจตสิกหกดวงมีโลภะเป็นต้นชื่อว่าเหตุนั้น เพราะเป็นธรรมที่ให้ผลเกิดขึ้น และให้ผลธรรมนั้นตั้งมั่นในอารมณ์ และให้เจริญขึ้นได้ การที่ปรมัตถธรรมอื่นๆที่นอกจากเจตสิกหกดวงเป็นเหตุไม่ได้นั้น เพราะคำว่าเหตุในเหตุสังคหะนี้ต้องการธรรมที่เป็นมูลเป็นรากของจิตเจตสิกรูป ส่วนปรมัตถธรรมอื่นๆนั้นเป็นมูลรากของจิตเจตสิกรูปไม่ได้ ฉะนั้นปรมัตถธรรมอื่นๆที่นอกจากเจตสิกหกดวงเหล่านี้จึงไม่ใช่เหตุ ถามจงอธิบายปรมัตถธรรมที่เป็นมูลเป็นรากของจิตเจตสิกรูปในหัวข้อต่อไปนี้ กปรมัตถธรรมที่เป็นมูลรากของจิตเจตสิกรูปได้แก่อะไรบ้าง ตอบปรมัตถธรรมที่เป็นมูลรากของจิตเจตสิกรูปได้แก่เจตสิกหกดวง คือโลภะโทสะโมหะ อโลภะอโทสะอโมหะ ถามปรมัตถธรรมที่เป็นมูลรากของจิตเจตสิกรูปเหล่านั้นชื่อว่าอะไร ตอบปรมัตถธรรมที่เป็นมูลรากของจิตเจตสิกรูปเหล่านั้นชื่อว่าเหตุ ถามเหตุที่เกิดในปุถุชนมีเท่าไรอะไรบ้าง เหตุที่เกิดในพระโสดาบันบุคคลมีเท่าไหร่อะไรบ้าง เหตุที่เกิดในอนาคามีบุคคลมีเท่าไรอะไรบ้าง และเหตุที่เกิดในพระอรหันต์มีเท่าไรอะไรบ้าง ตอบเหตุที่เกิดในปุถุชนมีหกคือโลภะโทสะโมหะ อโลภะอโทสะอโมหะ เหตุที่เกิดในโสดาบันบุคคล มีหกคือโลภะโทสะโมหะ อโลภะอโทสะอโมหะ เหตุที่เกิดในอนาคามีบุคคลมีห้าคือโลภะโทโลภะโมหะ อโลภะอโทสะอโมหะ เหตุที่เกิดในพระอรหันต์มีสามคืออโลภะอโทสะอโมหะ ถามจงจำแนกเหตุหกโดยโสภณเพทนัย ชาติเพทนัย ภูมิเพทนัย ตอบจำแนกเหตุหกโดยโสภณเพทนัยคือ อโสภณเหตุมีสามได้แก่ โลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุ โสภณเหตุมีสามได้แก่ อโลภะเหตุ อโมหะเหตุ อโทสะเหตุ จำแนกเหตุหกโดยชาติเพทนัยคือ อกุศลชาติมีสามได้แก่ โลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุ กุศลชาติมีสามได้แก่ อโลภะเหตุ อโมหะเหตุ อโทสะเหตุ วิปากชาติมีสามได้แก่ อโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ กิริยาชาติมีสามได้แก่ อโลภะเหตุ อโมหะเหตุ อโทสะเหตุ จำแนกเหตุหกโดยภูมิเพทนัยคือ กามภูมิมีหกได้แก่เหตุทั้งหก รูปภูมิมีสามได้แก่ อโลภะเหตุ อโมหะเหตุ อโทสะเหตุ อรูปภูมิมีสามได้แก่ อโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ โลกุตตรภูมิมีสามได้แก่ อโลภะเหตุ อโมหะเหตุ อโทสะเหตุ เหตุที่เกิดแก่พระอนาคามีได้แต่เกิดกับพระอรหันต์ไม่ได้ ได้แก่โลภะเหตุโมหะเหตุ เหตุที่เกิดแก่พระอรหันต์ได้แต่เกิดแก่พระอนาคามีไม่ได้ ไม่มี เหตุที่เกิดแก่พระอนาคามีและพระอรหันต์ได้ทั้งสองได้แก่อโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ เหตุที่เกิดแก่พระอนาคามีและพระอรหันต์ไม่ได้ทั้งสองได้แก่โทสะเหตุ ถามให้แสดงจิตที่มีเหตุดังต่อไปนี้ หนึ่ง อกุศลจิตที่มีโลภะเหตุแต่ไม่มีโทสะเหตุ ตอบอกุศลจิตที่มีโลภะเหตุแต่ไม่มีโทสะเหตุได้แก่โลภะมูลจิตแปด อกุศลจิตที่มีโทสะเหตุแต่ไม่มีโลภะเหตุได้แก่โทสะมูลจิตสอง อกุศลจิตที่มีโลภะเหตุและโทสะเหตุไม่มี อกุศลจิตที่ไม่มีโลภะเหตุและโทสะเหตุได้แก่โมหะมูลจิตห้า กุศลจิตที่มีอโลภะเหตุแต่ไม่มีอโมหะเหตุได้แก่มหากุศลญาณวิปยุตตจิตสี่ กุศลจิตที่มีอโมหะเหตุแต่ไม่มีอโลภะเหตุ ไม่มี กุศลจิตที่มีอโลภะเหตุและอโมหะเหตุได้แก่มหากุศลญาณวิปยุตตจิตสี่ มหคตกุศลจิตเก้า มรรคจิตสี่ กุศลจิตที่ไม่มีอโลภะเหตุและอโมหะเหตุไม่มี ถามอโลภะอโทสะที่ประกอบกับญาณวิปยุตตจิตนั้นเป็นเจตสิกพวกไหน อโลภะอโทสะที่ประกอบกับญาณสัมปยุตตจิตนั้นเป็นเจตสิกพวกไหน และติเหตุกะเจตสิกสามสิบห้าดวงนั้นได้แก่อะไรบ้าง เหตุสามนั้นคืออะไร ให้แสดงตามคหิตคหนนัย ตอบอโลภะอโทสะที่ประกอบกับญาณวิปยุตตจิตนั้นเป็นเจตสิกพวกเอกเหตุกะเจตสิก อโลภะอโทสะที่ประกอบกับญาณสัมปยุตตจิตนั้นเป็นเจตสิกพวกทวิเหตุกะเจตสิก ติเหตุกะเจตสิกสามสิบห้าดวงนั้นได้แก่อัญญสมานเจตสิกสิบสาม โสภณเจตสิกยี่สิบสอง เว้นอโลภะอโทสะปัญญา ที่ประกอบกับญาณสัมปยุตตจิต เหตุสามนั้นคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ ถามเมื่อจำแนกจิตโดยเหตุหกแล้วมีแต่อเหตุกะจิต เอกเหตุกะจิต ทวิเหตุกะจิต ติเหตุกะจิต ส่วนจตุเหตุกะจิต ปัญจเหตุกะจิต ฉเหตุกะจิตนั้นไม่มี ที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุใด ตอบการที่จตุเหตุกะจิต ปัญจเหตุกะจิต ฉเหตุกะจิตไม่มีนั้น เพราะอกุศลเหตุมีเพียงสาม กุศลเหตุและอัพยากตเหตุก็มีเพียงสาม ธรรมดาอกุศลเหตุ กุศลเหตุและอัพยากตเหตุนั้น เกิดขึ้นพร้อมกันในจิตดวงเดียวกันไม่ได้ ฉะนั้นจตุเหตุกะจิต ปัญจเหตุกะจิต ฉเหตุกะจิตจึงไม่มี ถามให้แสดงความแตกต่างกันระหว่างอเหตุกะจิตกับสเหตุกะจิต ตอบ อเหตุกจิตกับสเหตุกจิต คือ หนึ่ง อเหตุกจิต คือจิตที่ไม่มีเหตุ มีกำลังไม่มั่นคงในการรับอารมณ์ สเหตุกจิต เป็นจิตที่มีเหตุ มีกำลังเข้มแข็ง มั่นคงในการรับอารมณ์ อเหตุกจิตเมื่อว่าโดยชาติแล้วมีสองชาติคือวิปากชาติและกิริยาชาติ สเหตุกจิตเมื่อว่าโดยชาติแล้วมีสี่ชาติ คือกุศลชาติ อกุศลชาติ วิปากชาติ และกิริยาชาติ อเหตุกจิตเป็นกามพวกเดียว สเหตุกจิตเป็นกาม มหคตะโลกุตระได้ทั้งสาม อเหตุกจิตเป็นโลกียะอย่างเดียว สเหตุกจิตเป็นโลกียะและโลกุตระได้ทั้งสอง ถามให้แสดงการจำแนกสเหตุกจิตโดยเหตุ ตอบการแสดงการจำแนกสเหตุกจิตโดยเหตุในสเหตุกจิต เจ็ดสิบเอ็ด หรือ หนึ่งร้อยสาม ดวงนั้น หนึ่ง เอกเหตุกจิต จิตที่มีเหตุหนึ่ง มีสองดวงคือ โมหะมูลจิตสอง มีหนึ่ง มีเหตุหนึ่งคือโมหะเหตุ สอง ทวิเหตุกจิต จิตที่มีเหตุสอง มียี่สิบสองดวงคือ โลภะมูลจิตแปด มีเหตุสองคือโลภะเหตุโมหะเหตุ โทสะมูลจิตสอง มีเหตุสองคือโทสะเหตุโมหะเหตุ ญาณวิปยุตตจิตสิบสอง มีเหตุสองคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุ ติเหตุกจิตมีเป็นจิตที่มีเหตุสาม มีสี่สิบเจ็ดดวง หรือเจ็ดสิบเก้า คือกามาวจรสัมปยุตตจิตสิบสอง มีเหตุสาม คืออโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ มหคตจิตยี่สิบเจ็ด มีเหตุสาม คืออโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ โลกุตระจิตแปด หรือสี่สิบ มีเหตุสาม คืออโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ ถามให้แสดงการจำแนกเจตสิกห้าสิบสอง โดยคหิตคหนนัย ดังนี้ ก อเหตุกะเจตสิก ข เอกเหตุกะเจตสิก ค ติเหตุกะเจตสิก ตอบ ก อเหตุกะเจตสิก เจตสิกที่ไม่มีเหตุ มีจำนวนสิบสามดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสอง เว้นฉันทะที่ประกอบกับเอ ที่ประกอบกับอเหตุกะจิต โมหะเจตสิกหนึ่ง ที่ประกอบกับโมหะมูลจิต ข เอกเหตุกะเจตสิก เจตสิกที่มีเหตุหนึ่ง มีจำนวนยี่สิบดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบเอ็ด เว้นปีติฉันทะที่ประกอบกับโมหะมูลจิต มีเหตุหนึ่งคือโมหะเหตุ อหิริกะอโนตตัปปะอุทธัจจะที่ประกอบกับโมหะมูลจิต มีเหตุหนึ่งคือโมหะเหตุ วิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งที่ประกอบกับวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิต มีเหตุหนึ่งคือโมหะเหตุ โลภะเจตสิกหนึ่งที่ประกอบกับโลภะมูลจิต มีเหตุหนึ่งคือโมหะเหตุ โทสะเจตสิกหนึ่งที่ประกอบกับโทสะมูลจิต มีเหตุหนึ่งคือโมหะเหตุ โมหะเจตสิกหนึ่งที่ประกอบกับโลภะมูลจิตมีเหตุหนึ่งคือโลภะเหตุ โมหะเจตสิกหนึ่งที่ประกอบกับโทสะมูลจิตมีเหตุหนึ่งคือโทสะเหตุ อโลภะเจตสิกที่ประกอบกับญาณวิปปยุตตจิตมีเหตุหนึ่งคืออโทสะเหตุ อโทสะเจตสิกหนึ่งที่ประกอบกับญาณวิปปยุตตจิตมีเหตุหนึ่งคืออโลภะเหตุ ถาม ติเหตุกะเจตสิก เจตสิกที่มีเหตุสามมีจำนวนสามสิบห้าดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสาม โสภณเจตสิกยี่สิบสอง เว้นอโลภะอโทสะปัญญา ที่ประกอบกับติเหตุกะจิตสี่สิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเก้า มีเหตุสามคืออโลภะเหตุอโทสะ อโทสะเหตุอโมหะเหตุ ถามให้จำแนกเจตสิกห้าสิบสองโดยอัคคหิตะ คหนาใน อัคคหิตะคหนาในคือในที่ไม่นับตัวเองนะคะ ถาม เอกเหตุกะเจตสิก เจตสิกที่ มีเหตุหนึ่งมีสามดวงคือ โลภะเจตสิก โทสะเจตสิก วิจิกิจฉาเจตสิก มีเหตุหนึ่งคือโมหะเหตุ ทวิเหตุกะเจตสิก เจตสิกที่มีเหตุสองมีเก้าดวงคือ โมหะเจตสิกมีเหตุสองคือโลภะเหตุโทสะเหตุ ทิฏฐิเจตสิกมานะเจตสิกมีเหตุสองคือโลภะเหตุโมหะเหตุ อิจฉามัจฉริยะกุกุจจะมีเหตุสองคือโทสะเหตุโมหะเหตุ อโลภะเจตสิกมีเหตุสองคืออโทสะอโมหะเหตุ อโทสะเจตสิกมีเหตุสองคืออโลภะเหตุอโมหะเหตุ ปัญญาเจตสิกมีเหตุสองคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุ ติเหตุกะเจตสิก เจตสิกที่มีเหตุสามมียี่สิบเจ็ดดวงคือ อหิริกะอโนตปะอุทธัจจะถีนมิทะ มีเหตุสามคือโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุ โสภณเจตสิกยี่สิบสองเว้นอโลภะอโทสะปัญญา มีเหตุสามคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ ถาม ถามจงบอกชื่อจิตเจตสิกตามลำดับดังต่อไปนี้พร้อมทั้งเหตุนั้นๆด้วย กติเหตุกะจิตสี่สิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเก้า ตอบติเหตุกะจิต ติเหตุกะจิตสี่สิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเก้าคือกามาวจระญาณสัมปยุตตจิตสิบสอง มหคตจิตยี่สิบเจ็ด โลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบ มีเหตุสามคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ ขอติเหตุกะเจตสิกยี่สิบเจ็ดคือ อหิริกะอโนตปะอุทธัจจะถีนมิทะมีเหตุสามคือโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุ โสภณเจตสิกยี่สิบสองเว้นอโลภะอโทสะปัญญามีเหตุสามคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ ถามทวิเหตุกะเจตสิก เจตสิกที่มีเหตุสองมีจำนวนกี่ดวงคืออะไรบ้าง ตอบทวิเหตุกะเจตสิก เจตสิกที่มีเหตุสอง อคหิตะคหานะในมีจำนวนเก้าดวงคือ โมหะเจตสิกมีเหตุสองคือโลภะเหตุโทสะเหตุ ทิทิฏฐิมานะเจตสิกมีเหตุสองคือโลภะเหตุโมหะเหตุ อิสสามัจฉริยะกุกุจจะเจตสิกมีเหตุสองคือโทสะเหตุโมหะเหตุ อโลภะเจตสิกมีเหตุสองคืออโทสะเหตุอโมหะเหตุ อโทสะเจตสิกมีเหตุสองคืออโลภะเหตุอโมหะเหตุ ปัญญาเจตสิกมีเหตุสองคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุ ถามให้แสดงจำนวนอกุศลเหตุ กุศลเหตุ และกิริยาเหตุโดยพิสดารและจำแนกเหตุเหล่านั้นมาให้ชัดเจน ตอบอกุศลเหตุมี ยี่สิบสอง คือโลภะเหตุมี แปด ที่ในโลภะมูลจิต แปด โทสะเหตุมี สอง ที่ในโทสะมูลจิต สอง โมหะเหตุมี สิบสอง ที่ในอกุศลจิต สิบสอง กุศลเหตุมี หนึ่งร้อยเจ็ด คืออโลภะเหตุมี สามสิบเจ็ด ที่ในมหากุศลจิต แปด มหคตกุศลจิต เก้า มรรคจิต ยี่สิบ อโทสะเหตุมี สามสิบเจ็ด ที่ในมหากุศลจิต แปด มหคตกุศลจิต เก้า มรรคจิต ยี่สิบ อโมหะเหตุมี สามสิบสาม ที่ในมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต สี่ มหคตกุศลจิต เก้า มรรคจิต ยี่สิบ กิริยาเหตุมี สี่สิบเจ็ด คืออโลภะเหตุมี สิบเจ็ด ที่ในมหากิริยาจิต แปด มหคตกิริยาจิต เก้า อโทสะเหตุมี สิบเจ็ด ที่ในมหากิริยาจิต แปด มหคตกิริยาจิต เก้า อโมหะเหตุมี สิบสาม ที่ในมหากิริยาญาณสัมปยุตตจิต สี่ มหคตกิริยาจิต เก้า